6 ราศีต่อไปนี้นะครับ ดวงชะตาจะมีโชคมีลาภ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง sunpredict นะครับสำหรับในคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูดวงชะตาคนที่เกิดใน 6 ราศีต่อไปนี้นะครับ มีเกณฑ์ที่จะมีโชคมีลาภนะครับ มีลาภลอยได้เงินมาแบบง่ายๆนะครับ มีโอกาสที่จะร่ำรวยนะครับ ก็ก่อนอื่นขอบอกไว้ก่อนนะว่า คนเราเนี่ยจะได้มากได้น้อยส่วนหนึ่งเนี่ยอยู่ที่บุญวาสนาบารมีของแต่ละคนนะครับ เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยสั่งสมบุญวาสนาบารมีมาไม่เท่ากันนะครับ แม้บางคนเกิดวันเดือนปีและเวลาเกิดเดียวกันเนี่ยดวงชะตายังไม่เหมือนกันเลยนะครับ ฉะนั้นเนี่ยก็ ขอให้ฟังไว้เป็นแนวทางเฉยๆก็แล้วกันนะว่า จะเป็นอย่างไรต่อเนี่ยก็ดูไว้เป็นแนวทางนะครับ โอเคก็มาเริ่มกันเลย เริ่มจากราศีแรกครับ คือคนที่เกิดในราศีสิงห์นะครับ ในตอนนี้เนี่ยคนที่เกิดราศีสิงห์เนี่ยดาวพระพุธที่เป็นดาวเจ้าเรือน ลาภะแล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือนกดุมภะเนี่ยโคจรมาสู่ภพตนุนะครับ ก็คือ ดาวแห่งโชคลาภแล้วก็การเงินเนี่ยเดินทางมาหาตัวเราเองนะครับ ได้ตำแหน่งมหาจักรแล้วก็ราชาโชคนะครับทายได้ว่าคนที่เกิดราศีสิงห์เนี่ยดวงชะตาจะมีโชคมีลาภก้อนใหญ่ ได้จับเงินแสนเงินล้านนะครับ หรืออาจจะมากกว่านั้นนะ แต่ว่าส่วนหนึ่งก็อยู่ที่บุญวาสนาของคุณนะครับ ถ้าทำบุญวาสนามาดี ก็ดวงชะตามีโอกาสที่จะได้เงินเยอะนะครับ แต่ว่าถ้าสร้างบุญวาสนามายังไม่เยอะ ก็อาจจะได้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับสำหรับคนที่เกิดในราศีสิงห์นะ ราศีที่ 2 คือคนเกิดราศีตุลนะครับ คนเกิดราศีตุลดาวพระอาทิตย์เจ้าเรือนลาภะเนี่ยโคจรเป็นเกษตรนะครับ และอยู่ร่วมกับดาวพระพุธที่ได้ตำแหน่งราชาโชคนะครับ ก็ทายได้ว่าคนที่เกิดในราศีตุลเนี่ยมีโอกาสที่จะมีโชคมีลาภนะครับ มีโอกาสที่จะทำมาหากินเจริญรุ่งเรืองนะครับ ประสบความสำเร็จนะครับ แล้วก็เรื่องโชคลาภเนี่ยส่วนหนึ่งก็ทายได้ว่ามีโอกาสที่จะมาจากเพื่อนร่วมงานหรือคนที่ร่วมงานกับเราด้วยก็มีโอกาสแบบนั้นเช่นเดียวกันนะครับสำหรับผู้ที่เกิดในราศีตุลนะ และที่สำคัญเนี่ยคนเกิดราศีตุลเนี่ยก็ในช่วงนี้เนี่ยถ้าหากใครที่มีลูกน้องนะครับ ลูกน้องเนี่ยจะนำโชคมาให้นะครับ ลูกน้องจะนำสิ่งดีๆมาให้นะครับ หรืออีกในหนึ่งนะครับก็คือจะมีผู้ใหญ่คอย ให้โชคให้ลาภนะครับ มีโอกาส3ทางประมาณนี้นะครับสำหรับคนที่เกิดราศีตุลราศีที่ 3 คือคนเกิดราศีกุมนะครับ คนเกิดราศีกุมดาวพฤหัสบดี นะครับ เจ้าเรือนลาภะนะครับโคจรไปอยู่ในภพกระดุมพระแล้วเป็นเกษตรซะด้วยนะครับ เกษตรเนี่ยก็คือมั่นคงเป็นปึกแผ่นได้เยอะนะครับ ใครที่เกิดในราศีกุมนะครับ มีโอกาสที่จะมีโชคลาภก้อนโต มีโชคลาภครั้งใหญ่นะครับ มีโอกาสที่จะได้บ้านได้รถกันเลยทีเดียวนะครับ ส่วนหนึ่งมาจากบุญวาสนาที่คุณเคยสร้างสมมาในอดีตนะ ถ้าคุณสร้างสมบุญวาสนามาเยอะเนี่ยก็มีโอกาสที่จะร่ำรวยได้เยอะนะครับ แต่ว่าถ้าสร้างมาไม่เยอะเนี่ยก็ อาจจะได้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ ส่วนหนึ่งอยู่ที่ บุญที่เราเคยสร้างนะเคยบอกไปหลายครั้งแล้วนะครับ ราศีที่4ครับคือคนเกิดราศีมีน คนเกิดราศีมีนเนี่ยดาวพระเสาร์เนี่ยที่เป็นเจ้าเรือนลาภะเนี่ยโคจรเป็นเกษตรนะครับ แล้วที่สำคัญก็มีพระเกศมาอยู่ร่วมด้วยนะครับ พระเกศเนี่ยก็หมายถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ โคจรมาอยู่ ภพลาภะร่วมกับพระเสาร์เนี่ยก็ทายได้ว่าคนที่เกิดในราศีมีนมีโอกาสที่จะมีโชคมีลาภนะครับ จากการมูของคุณการขอพรต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้โชคลาภนะครับ แล้วจะบูชาเทพองค์ไหนดีนะครับ ก็ถ้าให้แนะนำก็จะมีพระเสาร์เองนะครับพระเกศหรือจะเป็น พญานาคก็ได้นะครับ หรือจะเป็น เทพเจ้าที่ดุดุหน่อยนะครับ ที่เป็นนักรบอะไรประมาณนี้จะนำโชคลาภมาให้คนที่เกิด ในราศีมีนนะครับ ก็ลองไปไหว้ท่าน ลองไปบูชาไปขอพรต่อท่านดูนะครับ แล้วจะมีโชคมีลาภนะครับ ราศีที่ 5 คือคนเกิดราศีกรกฎนะครับ คนเกิดราศีกรกฎเนี่ยดาวจันทร์เต้าเรือนตนุนะครับ เดินทางสู่ภพลาภะนะครับ และดาวศุกร์นะครับ เจ้าเรือนลาภะเดินทางสู่ภพกระดุมพระนะครับ ก็คนที่เกิดในราศีกรกฎเนี่ยดาวจันทร์วันนั้นเนี่ยก็เป็น เขาเรียกว่าอะไรนะเดี๋ยวก่อน ปฐมเกณฑ์นะครับ ก็เรียกได้ว่าดีมากๆสำหรับคนที่เกิดในราศีกรกฎนะครับ มีโอกาสที่จะมีโชคมีลาภนะครับให้ไปขอพรต่อพระจันทร์นะครับ ให้ไหว้พระจันทร์แล้วก็ขอพรต่อพระจันทร์ ขอเงินขอทอง ขอโชค ขอลาภขอทรัพย์นะครับ แล้วถ้าสำเร็จเนี่ยก็จะหมั่นทำบุญสร้างกุศลช่วยเหลือคนอื่นเท่าที่เราพอจะช่วยได้นะครับ อันนี้เนี่ยก็จะช่วยเหลือให้คนที่เกิดราศีกรกฎเนี่ยร่ำรวยได้นะครับ จากการสายมู แล้วก็สุดท้ายคือราศีพฤษภนะครับ คนเกิดราศีพฤษภดาวพฤหัสบดีเจ้าเรือนลาภะนะครับ โคจรเป็นเกษตรนะครับ ก็ทายได้ว่าคนเกิดราศีพฤษภเนี่ยมีโอกาสที่จะมีโชคมีลาภนะครับ จากผู้หลักผู้ใหญ่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ จากพระจาก การทำบุญของคุณนะครับ แนะนำว่าให้คนที่เกิดในราศี พฤษภเนี่ยลองไปทำบุญสร้างบารมีนะครับ แล้วก็อธิษฐานขอพรดู คุณจะมีโอกาสที่จะมีโชคมีลาภได้เลยนะสำหรับคนที่เกิดในราศีพฤษภนะครับ แต่อันนี้ก็เป็นเพียงดวงชะตาส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับ ส่วนหนึ่งเนี่ยอยู่ที่บุญเก่าของเรานะครับ คืออย่างที่ผมบอกไปว่าอย่างบางคนอย่างเงี้ยเกิดวันเดือนปีเดียวกันเลย เวลาเดียวกันด้วยนะครับบางคนถูกรางวัลทีเนี่ย ถูกที6ล้านนะครับ บางคนถูกแค่หลักพันนะครับ เกิดวันเดือนปีเดียวกัน เวลาเดียวกันด้วยซ้ำนะครับทำไมถึงถูกต่างกัน เพราะว่าส่วนหนึ่งเนี่ยการเลือกก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับ วาสนาก็ส่วนหนึ่งนะครับ ฉะนั้นเนี่ยก็วาสนาเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆนะครับ ถ้าเราหมั่นทำบุญช่วยเหลือคนอื่นในระดับที่เราพอจะช่วยได้นะครับ คือผมพยายามแนะนำตลอดว่าถ้าช่วยคนอื่นเนี่ยเราต้องไม่เดือดร้อนในภายหลัง ต้องพิจารณาก่อนว่าเฮ้ยถ้าเราช่วยคนคนนี้เราจะไม่เดือดร้อนภายหลังใช่ไหมไอ้คนคนนี้มันจะไม่มาแว้งกัดเราในภายหลัง นะครับช่วยแล้วเราต้องไม่เดือดร้อนในภายหลัง ช่วยแล้วเราต้อง ใจสบายนะครับ ไม่ใช่แบบช่วยแล้วเฮ้ยเขามาขอให้เราช่วยแล้วพอเราช่วยไปแล้วเราลำบาก อย่างเงี้ยก็ไม่โอเคนะครับ ช่วยแล้วเราต้องไม่ลำบากในภายหลังนะครับ ไม่เขาเรียกว่ารู้สึกไม่ลำบากเกินไป อย่างที่ผมบอกเขาขอความช่วยเหลือ 100% เงี้ยเราช่วยได้แค่ 1% เราก็ช่วยแค่ 1% นะครับ ไม่จำเป็นต้องไปช่วยแบบ 100% ตามที่เขาขอ เพราะบางทีเราอาจจะไม่ไหวไงอะไรประมาณเนี้ยนะ ก็แนะนำเคล็ดลับการทำบุญ เสริมดวงชะตาประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับทำเท่าที่เราพอไหว โอเค ก็อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปถัดไป สวัสดีครับ